สวัสดีแฟนๆช่อง AppGamer ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำอีกเช่นเคย กับการรวบรวมเกมมือถือเปิดใหม่น่าเล่น หลากหลายประเภท หลากหลาย store ทั้งไทยและเทศ มาคัดสรรจัดอันดับเป็น 5 เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ โดยเกมที่หยิบมาจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยจะอิงจากเกมเปิดใหม่ทุกเกมจากอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองเนาะและในคลิปนี้จะมีเกมอะไรน่าเล่นถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมตามไปดูกันเลยค่ะ เกมแนะนำเกมแรกมาแรงคือเกม Legends of Runeterra เกมมือถือแนวการ์ดผสมการต่อสู้แบบ dynamic จากค่ายไรโตเกมค้นเหล่าแชมเปี้ยนสุดคุ้นเคยมาให้เลือกใช้งานในรูปแบบการ์ดจัด deck ซื้อการ์ดจากร้านค้าออกลุยในการต่อสู้ที่มีทั้งแบบธรรมดาและ rank ฝึกใช้ทักษะวางแผนกลยุทธ์เอาชนะคู่ต่อสู้การ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีความสามารถและเรื่องราวให้ได้ศึกษากันอีกด้วย ตัวเกมรองรับภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่ก็มี plan อัปเดตภาษาไทยเพิ่มในภายหลัง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการบน store ไทยทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลย เกมแนะนำเกมที่ 2 คือเกม Myth of World เกมมือถือแนว Turn Based จากทีมผู้พัฒนา Yuzu Interactive เกมนี้เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวอันเข้มข้นจากคัมภีร์โบราณของจีนค้นเหล่าตัวละครที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครไหมเพื่อนๆได้สะสมกัน ออกเดินทางปลดล็อกเรื่องราวอันน่าติดตาม มีระบบกาชา เปิดหาตัวละครสุด rare ลงดันไล่เก็บปีศาจร้ายและอื่นๆ จัดเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองไม่น้อยเลย ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการบน store จีนทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เกมแนะนำเกมที่ 3 คือเกม DreamWorks Most Wanted เกมมือถือแนว RPG จากค่าย ID Sky ค้นเหล่าตัวละคร 6 เรื่องสุดฮิตจาก DreamWorks มาให้สะสมแบบครบครัน ออกจากทีมวิ่งสะสมระยะทาง ซึ่งระหว่างทางก็ต้องกระโดดหมอบเพื่อหลบหลีกอุปสรรคต่างๆ สะสมเหรียญไอเทมเพื่อวิ่งเข้าเส้นชัยให้ได้ มีโหมดการเล่นที่หลากหลายทั้งวิ่งแข่ง PVP ฝ่าด่านท้าบอสทำภารกิจและอื่นๆ เป็นอีกหนึ่งเกมเล่นง่ายเล่นเพลิน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการบน store จีนทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลย เกมแนะนำเกมที่ 4 คือเกม Wonderland Online Mobile เกมมือถือแนว MMORPG แบบ Turn Based จากค่าย PlayPark ยกเอาความคลาสสิกของ Wonderland เวอร์ชัน PC มาแบบครบครัน พาเพื่อนๆ ออกเดินทางในดินแดนมหัศจรรย์ทำภารกิจไขปริศนาลี้ลับ สร้างไอเทม อาวุธ ยานพาหนะ เครื่องใช้ในบ้านตัวเองออกต่อสู้กับ monster ในรูปแบบ Turn Based เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจ ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการบน store ไทยทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย ตัวเกมรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบอีกด้วย เกมแนะนำเกมสุดท้ายคือเกม Fantasy Life Online เกมมือถือแนว RPG จากค่าย Level 5 ขนคลาสอาชีพมาให้เลือกเล่นมากถึง 12 คลาส สะสมตัวละครคลาสต่างๆ เข้าร่วมทีม ออกเดินทางทำภารกิจ ซึ่งก็มีทั้งตบ monster หาของทำอาหารจัดการบอสในแต่ละพื้นที่ตกปลาสร้างหมู่บ้านขายของ และอื่นๆอีกเพียบแน่นอน ตอนนี้เปิดให้บริการบน store ไต้หวันทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android ก็ยังอยู่กันต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเกมมือถือเปิดทดสอบที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ ทีมงานจึงขอหยิบเกมมือถือน่ารักน่าเล่นในแต่ละสัปดาห์มาฝากกัน ส่วนจะมีเกมอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลย เกมน่ารักน่าเล่นเกมแรกคือเกม Time Refrain เกมมือถือ SRPG ในรูปแบบ Turn Based จากค่าย eFun International ที่มาพร้อมเรื่องราวอันเข้มข้นขนเหล่า unit กว่า 40 แบบมาให้สะสม เลือกจัดทีมออกต่อสู้กับตู้วางแผนกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนการวางตำแหน่ง อัปเกรดสมาชิกในทีม ซึ่งตัวเกมเนี่ยมาพร้อมงานภาพกราฟิกน่ารักชวนเล่น เปิดให้บริการบน store ญี่ปุ่นทั้งในระบบ iOS และก็ Android เกมน่ารักน่าเล่นเกมที่ 2 คือเกม Bistro Heroes เกมมือถือแนว RPG ผสมการบริหารจัดการร้านอาหารจากทีมผู้พัฒนาทีมแท็บออกเดินทางรวบรวมวัตถุดิบทำอาหารใน dungeon ต่างๆ ปลดล็อกตัวละครจัดทีม พัฒนาร้านอาหารสร้างเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆ ปลดล็อกอาหารชนิดใหม่ สนุกไปกับเรื่องราวน่ารักในงานภาพกราฟิกเรียบง่าย ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชันภาษาอังกฤษบน store เกาหลีทั้งในระบบ iOS และก็ Android เกมน่ารักน่าเล่นเกมที่ 3 คือเกม Gumslinger เกมมือถือแนว Action Shooting PVP จากค่าย iTech ที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปสนุกกับเหล่ามนุษย์ยืดหยุ่นอิงกฎฟิสิกส์สุดป่วนเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์การแข่งขันโค่นฝ่ายตรงข้าม สุ่มสนามดวลหลากหลายรูปแบบสะสม skill ปืนสุดเทพปลดล็อกตัวละครแบบต่างๆ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเน้นเล่นฮาๆแต่อาจจะหัวร้อนนิดหน่อย ซึ่งเปิดให้บริการบน store ไทยทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย เกมน่ารักน่าเล่นเกมสุดท้ายคือเกม Skygalleon of the Blue Sky เกมมือถือแนวการ์ดเกมจากค่าย YouTube Planet ที่ขนเหล่าเทพปกรณัมนอตกว่า 1,300 ใบไม่เลือกจัด deck เน้นจัด deck เป็นหลัก มี 4 เผ่าให้เลือกเล่น ออกเดินทางสำรวจเรื่องราวในแต่ละเผ่า มีโหมด PVP แบบตัวต่อตัวให้ประชันความสามารถกิลสงครามกิลและอื่นๆ ให้ได้ปลดล็อกสนุกกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการบน store ไทยทั้งในระบบ iOS และก็ Android เลย ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการจัดอันดับเกมมือถือน่าเล่นในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเกมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้ามีก็แวะมาพูดคุยมาแชร์กันได้นะคะ แต่ถ้าไม่มียังไงก็แนะนำเกมมือถือที่เพื่อนๆคิดว่าเด็ดน่าเล่นกันได้เลยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกมไหนเป็นพิเศษอยากโหลดมาเล่นก็ไปดูลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description กันได้เลย สุดท้ายนี้เข้าไปติดตามข่าวเกมมือถือน่าเล่น คลิป gameplay เกมมือถือใหม่ๆได้ที่แฟนเพจ AppGamer Thailand ช่อง YouTube AppGamer Thailand ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปพิเศษพิเศษก่อนใครได้แล้ววันนี้ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ บ๊ายบาย